อุ๊ยกัดแล้ว กัดลูกปลาอยู่ตรงกอไผ่ ลอยขึ้นมาเลย ตัวนี้ไม่รอด
ครับผมก็สวัสดีนะทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็วันนี้ออกมาตกปลาอีกหนึ่งวันครับ ออกมาตก ช่วงสายแล้วครับประมาณสัก10 โมงกว่านะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีนะครับแดดอ่อนๆหรืออาจจะไม่มีแดดเลยครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายๆจะมีหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ ยังไม่รู้เลยครับว่าวันนี้จะไปทางไหนแต่ก็ มีอยู่ในใจนิดๆหน่อยๆครับ โอเคครับไม่รู้ว่าจะมีกี่แต้มนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลย ไปครับ ส่วนเหยื่อวันนี้ก็เนี่ยครับ เหยื่อเหมือนเดิมครับทวินมินิสีดำ โอเคครับไปลุยกันครับผม
ลงไปปลา มันหลบหรือมันขึ้นนะไม่รู้ครับ เป๊ะเลย มันมีปลากัดลูกปลาอยู่ในกอไผ่นะครับนะ อุ้ยกัดแล้ว กัดลูกปลาอยู่ตรงกอไผ่ โดนเลยครับตีไปไม้เดียวเอง ไปสวยด้วย อวนตุบเลยครับ ขัดลูกปลาโชว์ตรงกอไผ่ครับ นี่ครับ ใสสวยด้วยอ้วนตุ๊บเลยอะ กัดทวินมินิสีดำนะครับนี่ เข้าเต็มๆ
นี่ครับผม มาแล้วครับแต้มแรกตอน 10 โมงเช้าครับ นี่ แต้มแรกก็ใสสวยเลยครับโอเคครับผมไปครับลุยต่อเลย <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปครับ
คืออยู่พักใหญ่เลยครับไซส์สวยเลย ไซส์สวยเลยครับ น้ำตื้นๆนะครับผม มาแล้วครับแต้มสอง นี่ครับ ใสสวยเลยครับผมกับทวินมินิสีดำอีกแล้วครับ ใสสวยนะครับอ้วนตุ๊บเลยปลา
นี่ครับ ตีอยู่ประมาณเป็น10ไม้เหมือนกันครับนี่ ตามมากัดจนได้ครับผมโอเคครับแต้ม2มาแล้วไปหาแต้ม3เลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไป
คายครับขัดและคาย พันเลย กัดแน่นๆอย่างเลยครับตุบตุบตุบเลยปลา แต่มันคายเนี่ยดิ ปลามันชอบคายก่อนนะครับ โอ้แต่ละตัวกัดแน่นๆอย่างนั้นเลย แต่อาจจะไซส์ไม่ใหญ่ครับกัดอย่างเงี้ย กัดตุ๊บตุ๊บเลยอะ ทีเดียวหาย โอ้ย โอ้โหปลาระแวงอะไรขนาดนั้นน่ะ จะวัดอยู่แล้วครับเมื่อกี้เนี้ย กัดเหมือนมีไซส์เลยนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าสายสะดุดหรือเปล่านะครับตรงนั้นมันมีกิ่งไม้อยู่เลยไง โอ้ผมก็ตีเมื่อกี้แล้วเนี่ย ไม่รู้จะกัดอีกเปล่า โอ้โหพอมานั่นมันคายเลยครับ กัดดีจริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่ขายก่อนนี่โดนไปหลายตัวแล้วครับเนี่ย โอ้โหหลุดเลย โอ้โหมันส่งไม่ได้นะครับต้องวัดสวนเลยอ่ะ ไม่งั้นมันคาย หลุดเลยครับหมดเลย ไฟดีด้วยนะ โอ้โห ต้องงัดสวนอย่างเดียวอะครับห้ามส่งเลยอะ ลอยขึ้นมาเลย <laughs> แอบมากัดอยู่ติดตลิ่งเลยครับ โดนดีอย่างนี้ นี่ครับปลาอ้วนทุกตัวเลยครับเนี่ย อ้วนตุ๊บเลยแต่ละตัวนี่ครับแต้มที่3แอบมากัดอยู่ติดตลิ่งเลยครับ ผมไม่ส่งเลยนะกัดผมซัดเลย เดี๋ยวมันคายครับ <laughs> กัดทวินมินินะครับผมโอเคแต้ม3มาแล้วครับผมไปครับลุยต่อ โอ้โห อยู่ ขาย ขายก่อนนะครับ ผมก็ไล่เช็คสายเห็นมันตึงๆนะ คงคายไปก่อนนะครับ ก็โดนกัดเลยปลา อุ้ย เหยื่อลงแรงอีก กดไปเลยครับวัดว่าวไปเลยเมื่อกี้นี้ มันกัดแล้วมันคอยจะคาย ถ้ามันไม่คายนมได้หลายตัวแล้วเนี่ย ส่งไม่ทันเลยครับพอมันกัดปุ๊บพอจะวัดปุ๊บมันคายเลยอะ <laughs> ไม่มีโอกาสตั้งตัวเลย โอ้โหวัดสายไม่ตึงด้วยครับ <laughs> ติดเฉย กัดซ้ำกัดซ้ำโดนเลย คาผักบุ้งอยู่อีก เฮ้ยหลุดมา อุ้ย โถ่เอ้ยจะถึงอยู่แล้ว โอ้โห หลุดเฉยเลยครับโอ้ แต่ไซส์ไม่ใหญ่อะครับ อดเลย อุตส่าห์ลองล่อให้กัด โดนอีกแล้วครับ ไซส์ที่สวยไซส์ก็ใช้ได้ครับ ไม่ถึงก็เล็ก ไม่ถึงก็เล็กมากครับ2 ขีดประมาณ2 ขีด เดินกลับรถกันครับ นี่ครับ อ้วนทุกตัวปลา สายสวยๆครับกัดทวินมินิ พอมันกัดปุ๊บผมก็ลดคันลงผมก็ ดูสายมันทำไมผมก็เช็คว่าทำไมมันไม่ตึงสักทีครับ ที่ไหนได้ครับสายมันวิ่งย้อนมาหาตัวผมเนี่ยมันวิ่งอ้อมกิ่งเข้าอ้อมกิ่งไม้มาหาผม ผมก็วัดสวนเลยครับเรียบร้อยเลยมาแล้วแต้ม4หลุดสัก 2-3 ตัวแล้วครับโอเคครับไปหาต่อ
ปลานิลลอยตัวเบ้อเร่อเลยครับ ผมเห็นมันวันนี้เห็นปลานิล2ตัวแล้วใหญ่อย่างนั้นเลย เดี๋ยวจะลองใช้กระดี่ตีมาดูมันจะกัดหรือเปล่านะครับ อุ้ย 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 กัดกระชากเลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไซส์สวยด้วยช่อน โอ้ หายหรือเปล่า โอ้โห ส่งไม่ทันเลยครับ เนี่ยมันกัดไปแล้วรอบหนึ่งมันยังตามมาซ้ำอีก อันนี้ก็ชากลงไปเลย คิดไม่มีตัวนะครับตรงเนี้ย เพราะมันไอตรงที่มันกัดมันเป็นถุงปุ๋ยเนี่ย เห็นตัวเลย ส่งไม่วัดก็ไม่ได้ส่งก็ไม่ทันครับทำอะไรไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี้ อุ้ย ตัวนี้ไม่รอดคราวนี้ ลงไปทีเดียวเลยเปลี่ยนทิศ เนี่ยครับ มันเป็นแอ่งที่เขาใช้ดูดน้ำนะครับ มันเป็นท่อ3ทางเลยอะตรงนี้เป็นท่อดูดน้ำไอ้ตรงนี้เป็นท่อไปตรงคลองนู้นครับอันนี้มันท่อไปตรงคลองนี้ แล้วมันมีคลองทะลุไปนู่นด้วยครับ
เมื่อกี้ก็คงตัวขนาดนี้ครับ ไซส์ก็โอเคเลยนะเนี่ย ไม่ถึงก็จิ๋วมากครับ มันขีด2ขีดเลยครับเนี่ย แต้มที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว5แล้วมั้งครับเนี่ย กับทวินมินินะครับสีดำเต็มปากเลย โอ้โห ไอตัวเมื่อกี้พลาดซะหน่อยครับอันนี้เปลี่ยนทิศตีไม้เดียวอยู่เลยโอเคครับ ไปครับลุยต่อ โอ้โห โอ้โห ตายแล้วมั้งโอ้โห โอ้โห วางกิโลไม่กระดิกนะมั้งครับ กระเด็นขึ้นมาข้างบนเลย ปล่อยครับตอนนี้ รอดไหมเนี่ย กระแทกดินด้วย อันนี้เป็นคลอง นะครับ ก็เดินมาตีไปงั้นแหละครับไม่รู้ว่ามันจะมีตัวกัด โอเคครับ
ครับผม วันนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ คงต้องพอแค่นี้ครับผม ก็สรุปได้5แต้มครับใน5ตัว หลุดอีกประมาณ 3-4 ตัวครับหลุดไปก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากผลงานด้วยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับลาไป5แต้ม ไปก่อนครับสวัสดีครับ